นี่คือ ปุ๋ยแบบเม็ด
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนในการทำเหมือนกับ แบบน้ำไหมฮะ
คล้ายๆค่ะต้องมีการหมักเหมือนกัน
เดี๋ยวผมขออนุญาตดมนิดหนึ่งได้ไหมฮะมันเป็นอันตรายไหมไม่เป็นนะ
ได้เลยได้เลยไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องนิดก็ได้ค่ะเยอะๆหน่อยก็ได้ค่ะ
คืออันนี้มันเป็นโดยไม่มีสารเคมีนะอันนี้ต้องยืนยันนะ
ไม่มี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 
ต้องยืนยันเพราะว่าสิ่งที่ผมมาขอความรู้คือผมสัญญากับคุณวิลลี่แล้วว่ายังไงเราก็จะไม่มีสารเคมีแน่นอน
ของพี่นะทั้งโรงงานเลย ปลอดสาร100%
ปลอดสาร
จ้ะ
นะครับดีฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีดินผสมอะค่ะ
อ๋อนี่ไม่ใช่ดินเหรอฮะ
ไม่ดินค่ะไม่ใช่ดินค่ะ
อันนี้คือ
มูลวัว
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นขี้วัว
วัตถุดิบทั้งหมด
ใช่ค่ะ เป็นสิ่งที่มูลวัวเปลือกข้าวโพดอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
อันนี้เวลาเอาไปใช้ก็คือโรยยังไงฮะทำยังไง
ถ้าเราเตรียมแปลง
อืม
ก็คือผสมดินเตรียมแปลงไปเลยก่อนขึ้นแปลงปลูก
อืม ครับ
ใช่ค่ะสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยหว่านเมล็ดก็ได้ เพื่อให้เขาทำงานให้จุลินทรีย์ที่มันเคลือบอยู่ในเนี้ยเพราะปกติถ้าขึ้นปั้นเม็ดปุ๋ยใช่ไหมคะเขาจะใช้น้ำ
อืม
แต่ของเราอ่ะจะเอาจุลินทรีย์ที่เราได้จากตัวปุ๋ยน้ำอะค่ะมาโค้ดตัวผิวเม็ดด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะได้สองต่อเลยค่ะ
อืม อืม โอ้เหรอฮะ โอ้โหนี่มันคือพอเสร็จแล้วแล้วโรยเลย
ใช่ค่ะ
สำหรับพืชอะไรก็ได้เหรอ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ข้าว
ได้หมด
ได้หมดทุกชนิด
ต้นพริกต้นนู้นต้นนี้ต้นนั้นแคล
ค่ะ ได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
คือสำหรับอันนี้ก็คือบำรุงราก
บำรุง
ให้มัน
ใช่
ราก
แข็งแรง
ใช่บำรุง
ใช่
ดินด้วยใช่ไหม
โครงสร้างดินเราเลยตัวนี้เลย
โครงสร้างดินคือ จริงๆแล้วที่วินฟาร์มก็คือมีการปรุงดินขึ้นมาอยู่แล้วอันนี้ก็ใส่เข้าไปได้อีก
อืม ใส่ได้ค่ะ
ถ้าคุณปลูก ขอบต่อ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 กันถ้าคุณไม่บำรุงดินนะดินมันก็จะเสีย
อ๋อมันก็จะเสื่อมไป
ใช่อย่างในฟาร์มคุณมีเป็นร่องๆใช่ไหมฮะ
คุณค่า อืม ใช่ฮะ
ตรงนั้นอ่ะคุณเก็บไปรอบหนึ่ง
อืม
บางคนเขาจะย้ายที่แต่ของเราถ้าเอาไปลงแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องย้ายที่
อืม ไม่ต้องย้าย ก็โรยไป
บำรุงดินไปเลย
โรยไป พอดึงเสร็จปั๊บก็โรยไปพอ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ดึงอีกทีก็โรยไปแล้วดิน
ฮะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็จะหมุนเวียน
ใช่ใช่
ใช
พลิกห่น้าดินมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช้ตรงนั้นได้
ใช่
ใช่
ต่อ
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสุดยอดที่ประโยชน์ของมันคือทำให้รากแข็งแรง
ใช่ค่ะ
ประโยชน์อะไรอีกมีอะไรไหมนอกจากรากแข็งแรง
รากแข็งแรงก็คือ จากถ้าสมมุติในดินดานนะคะ
อือฮึดินดานโทษนะโทษนะดินดานคืออะไร
ดินที่มันแข็งๆเลย ดินดานคือดินที่ผ่านการเขตกรรมอะค่ะการไถพรวนการให้ปุ๋ยเคมีในระยะเวลาที่นานๆสะสมกันมานานๆ
อ่า อืม มันเสียซะแล้ว
ใช่ค่ะหน้าดินเกิน15หรือ20เซนติเมตรเนี่ยมันจะมีความแข็ง
อืม อืม
เราก็เอาตัวนี้เข้าไปค่ะเพื่อปรับโครงสร้างดินให้ดินมันมีความร่วนซุย
ครับ
ร่วนซุยทีนี้รากพืชอะค่ะก็จะหาอาหารกินได้ง่ายเจริญเติบโตดีเลย
แล้วอย่างนี้เนี่ยผมถามสำหรับเพื่อนๆที่ทำแบบ สวนครัวอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ก็ใช้ได้
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้
คือเอาไปพอเราใช้ดินปั๊บเอานี่โรยเหมือนที่เราปลูกเป็นไร่ๆเลยเหมือนกัน
ใช่
ใช่ค่ะใช่อย่างไม้ผลถ้าแรกปลูกเลยไม้ผลไม้ยืมต้นต้นใหญ่ๆอะค่ะเราผสมปลูกรองก้นหลุมได้เลย
อืม อือฮึ อืม ลองก้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าในพืชที่อายุเกิน5
ครับ
ปีขึ้นไปก็คือเราถ่ายพรวนรอบโคนต้นนะคะ
อืม
ทรงพุ่มของเขาแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยให้บริเวณรอบโคนต้นไปืเลย
อ ม ก็จะรากแข็งแรงสุดยอดใช้คู่กันเชิญยืนนะเมื่อกี้ผมก่อนมาผมถามพี่สุว่าการทำแบบนี้
ใช่ค่ะ
รายได้เยอะไหม
รายได้เหรอคะ เอาเป็นแบบไหนกำไรเอาแบบไหนกำไรของพี่มีสองอย่าง
เอากำไรที่พี่บอกหนึ่ง
กำไรของพี่ที่พี่ได้มากที่สุดความสุขทางใจ
ครับ
นี่คือกำไรล้วนๆ
ครับ
เพราะเห็นมีผลผลิตมีอะไรต่ออะไร
อืม
สองกำไรก็คือกำไรที่มาด้วยหลักการลงทุน
ครับ
อันนี้เราก็อยู่ได้
ครับ
แต่
ถือว่าความสำเร็จคือ
ความสำเร็จ มีความสุข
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 อันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สุแล้วกันอันนี้คือพี่ที่ เจอกันโดยบังเอิญแล้วก็แกลองเอาหอยเอาลองไปใช้ดูเฮ้ยแล้วมันก็ได้ผลแล้วก็เลยอยากมีความรู้เพิ่มเติมว่าการที่มีปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยพอใช้ปั๊บเราต้องแข็งใจกับการที่ เอ้ยมันยังเจอนู่นเจอนี่เจอนั่น
นี่ไงกำไรของพี่ก็คุณมีความสุขพี่ได้กำไร
ครับ โอ้โหแหมถ้าอายุรุ่นเป็นนักศึกษาผมจุ๊บแล้วเนี่ยฮะแต่ <laughs> อันนี้มีลูกแล้ว <laughs> คุณลูกน่ารัก
อีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
มีอีกที่หนึ่งที่จะพาไปดู สวนมะพร้าว
ที่บอกว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์
อินทรีย์ทั้งหมด
แล้วมะพร้าวจะดกงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันที่ไร่ของพี่สุครับ
ได้เลยค่ะ
และนี่คืออาณาจักรมะพร้าว
น้ำหอม
เยอะมากเลยกี่ไร่พี่
ประมาณ400กว่าไร่ค่ะพื้นที่ที่ปลูกตรงนี้
400 กว่าไร่มะพร้าว
ใช่ค่ะมะพร้าวน้ำหอม
เป็นยี่ห้ออะไรมะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์บ้านแพ้วค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
พันเดียวเลย
พันธุ์เดียวค่ะเป็นพันธุ์ต้นเตี้ย
แล้วเมื่อกี้ที่บอกเมื่อกี้พี่สุบอกแล้วว่านี่คือการผลผลิตที่ได้จากการใส่ปุ๋ย อินทรีย์เท่านั้นจากที่ทำตรงนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันดีตรงไหนที่ทำให้มะพร้าวเจริญงอกงาม
มันดีตรงคือหลักๆเลยอะค่ะใบเนี่ยใบจะมีความมัน
ทำไมใบมันแล้วมันดีตรงไหนอ่ะ
ใบมันก็คือการสังเคราะห์แสงหรือการแปรรูปอาหารของเขาอะค่ะ
ครับ
ก็คือเต็มที่ทลายมันจะใหญ่ทลายจะแข็งแรงไม่หักไม่โค่นง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วผลผลิต
ผลผลิต ก็ทลายหนึ่งตกประมาณ10ถ้าโอเวอร์เลยก็คือประมาณ15ลูกขึ้น
ถือว่า เยอะ
ใช่ค่ะใช่
นะฮะเนื้อหอมหวาน
เนื้อหอมน้ำหวานมาก
น้ำหวานมากนะครับและนี่คือ
ใช่
400 กว่าไร่แล้วจริงๆพี่สุฮะมะพร้าวพวกนี้เอาไปทำอะไร
ก็ส่งบริษัทอะค่ะ
อ้าว
ไปทำอะไรอ่ะ
ใช่
เขาก็ไปทำ
ส่วนใหญ่
น้ำมะพร้าวส่งออก
น้ำมะพร้าวส่งออก
และนี่ก็คือแบบบอกได้เลยว่าที่ผมเราขับเข้ามาเนี่ยเราไม่เห็นต้นอะไรเลยนอกจากต้นมะพร้าว
ใช่
ผมนึกว่าอยู่ลาดพร้าว
<laughs>
ลาดพร้าว101ลาดพร้าว107อะไรอย่างนี้
แปลงนี้เราขึ้นขอคิวแล้วเรียบร้อยเป็นเกษตร
คิวคือ
อินทรีย์ค่ะ
อ๋อที่
ใช่ผลผลิตแปรรูปเป็นอินทรีย์ทุกอย่างที่อยู่ที่ออฟฟิศ
ใช่ใช่
วินฟาร์มก็ต้องขอ
ใช่
ใช่ค่ะ
คิวเหมือนกัน
ใช่ค่ะขอคิวเพื่อการันตีผลผลิตเรา
นะครับ ครับ
ว่าเป็น organic 100%
ครับและนี่คือผลของการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ผลผลิตดีใบมันแล้วก็น้ำหวานมากเดือนหนึ่งได้กี่ลูกเป็นยังไง
โห
ถ้าเราตัดทีหนึ่งอะตก4,000ถึง5,000ลูกต่อครั้ง
ต่อครั้งเลยโอ้ผลผลิตเยอะมากนะ
ใช่ค่ะ เยอะค่ะเยอะ
เยอะเยอะเยอะนะ
คือเราต้องทยอยตัดให้เป็นรุ่นๆไป
ส่วนใหญ่ตัดเดือนหนึ่งหรือว่ากี่เดือนที
ผลผลิตเขาจะออกทุก2 เดือนหรือ3 เดือนครั้งหนึ่งเพราะว่าอันเนี้ยมะพร้าวเนี้ยมีอายุประมาณ5 ปีแล้ว
ครับผม
ใช่ค่ะ
เอาละครับ
ทยอยหมุนไป
จ้ะ
สัปดาห์นี้ตัด แปลงนี้อีกสัปดาห์ตัดแปลงนี้อะไรเนี้ยแล้วมันจะวนวัดตัดได้ตลอด
อ๋อแล้วตัดวนไป มีผลผลิตอยู่ตลอดทั้งปี
ได้ตลอดได้ทั้งปี
เป็นหน้ามะพร้าวมีไหมไม่เกี่ยวมาทั้งปีเลยไหม
ใช่ ก็มีทั้งปีค่ะ
มีทั้งปี
มีทั้งปีเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เลยมีทั้งปีครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่สุนะฮะขอบคุณ
ทั้งปี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มากขอบคุณพี่นิ
ค่ะ
ขอบคุณ
วด้วย
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณปุ๋ยตราอะไรฮะที่เรามาวันนี้
ช้างสินอนันต์ค่ะ
ช้างสินอนันต์
ค่ะ
อันนี้พี่เขาให้ผมเอารถกระบะมาแล้ว ที่จะขนไปเพื่อที่จะทดลองใช้ในวินฟาร์มขอบคุณมากนะพี่นะ
โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกด Subscribe นะฮะและ Notification กุ้งกริ้งกุ้งกริ้ง
กระดิ่งติงหูค่ะ
กระดิ่งติ่งหูด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีฮะ บ๊ายบาย